สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะวันนี้จะพากินพาม่วนกลับมาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้พามาดูสวนผักนะคะเพื่อนวันนี้ก็พามาดูชวนชมนะคะ ก็อยากขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆเนาะจุ๊บอยากจะตัดชวนชมให้เขาแบบสั้นนิดนึงนะคือตกแต่งนะคะ พูดง่ายๆก็คือตกแต่งชวนชมนะ ตอนนี้เขาต้นสูงนะคะ ต้นสูงแล้วรู้สึกว่าสูงแล้วเขาจะดูเกะกะนะคะเพื่อนๆ สูงแล้วจะดูเกะกะแล้วก็มันยาวด้วยเนาะอ่าอย่างต้นเนี้ยอย่างต้นเนี้ยเขาก็จะกำลังที่จะออกหน่อนี่ค่ะ เขาจะต่อยอดออกหน่อมาใหม่นะคะเพื่อนๆเนาะจุ๊บก็เลยคิดว่าอยากจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตกแต่งให้เขาดูสวยแล้วก็มีดอกแบบเป็นต้นเตี้ยๆนิดนึงนะคะเพื่อนแล้วก็จะเอากิ่งของเขานะคะไปไปชำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อย่างต้นนี้เขาก็สูงมากนะคะเอ่อกิ่งเขาก็เริ่มเล็กเริ่มลีบนะคะเนาะคือไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้จุ๊บก็มีแผนการว่ามาขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆที่รู้เกี่ยวกับต้นชวนชมนะคะว่าทำอย่างไรดี เราจะตัดหรือว่าเราเราจะเปลี่ยนดินแค่เปลี่ยนดินดี ก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์นะคะ นี่ค่ะ อย่างเนี้ยเขาเขาเขาเป็นต้นสูงนะ ต้นสูงแล้วเขาทีนี้เขายาวมากแล้วเขาก็จะแบบว่าอะไรนะลำต้นเขาจะโก่งนะคะ เพื่อนๆ <laughs> อธิบายไม่เป็น <laughs> เนาะก็เนี่ยค่ะ ก็มีอยู่หลายกระถางนะคะเพื่อนอย่างต้นนี้นะคะ เพื่อนๆต้นนี้คือเขาหักไปแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาตายแล้วแล้วทีนี้เขาก็คือเขามีหน่อใหม่นะคะ เพื่อนเขามีเนี่ยเขามีหน่อเนี่ยสมบูรณ์มานะ แต่ว่าต้นเขาน่ะจะเน่าแล้วนะคะเพื่อนนี่ต้นเขาจะเน่าแล้วน่ะเสียดายมากเลยจุ๊บว่าจะเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินให้เขานะคะเพื่อนเนาะอ่าอย่างต้นนี้เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็น่าสงสารมาก <laughs> ดูแล้วน่าสงสารจริงๆค่ะ น่าสงสาร อันนี้ยิ่งน่าสงสารใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆอุ้ยจะรอดไม่รอดจะไปทางเขาหรือทางเราก็ไม่รู้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมกดเอ่อให้กำลังใจจุ๊บหน่อยด้วยจ้าจุ๊บจะได้มีกำลังเฮ็ดคลิปเอ่อต่างๆนานาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันต่อไปนะคะ ก็ก็เราก็จะอยู่ตรงนี้อยู่กับ YouTube <laughs> ก็แล้วก็ทำสวนทำอะไรหลายอย่างนะคะเพื่อนๆเนาะก็แชร์ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะค่ะเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวจุ๊บกับพาเพื่อนดูอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ต้นนี้จุ๊บก็ซื้อมาเอ่อกระถางละร้อยนะคะเพื่อนเนาะ ซื้อมากระถางละร้อย ดินก็แห้งแห้งนะคะเพื่อน ดินแห้งแห้งอุตส่าห์รดน้ำทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยยังแห้งอยู่เลยค่ะเพื่อนๆดูสิ <laughs> เนี่ยดอกเขาก็ไม่ออกให้เพราะว่าเขาไม่ได้ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ อย่างอันนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ดูสิ เนี่ย น้องหมาก็เล่นพอน้องหมาเนาะ โอ้ย เนี่ย จุ๊บก็จะ เปลี่ยนไม่ไม่ใช่ จะรดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะลองใส่ปุ๋ยลองดูค่ะ ดินก็จะแข็งแข็งนิดนึงค่ะเพื่อนๆดูสิดินแข็งนิดนึง แต่ว่า ถามว่า ต้นเขาเป็นยังไงก็ดูสมบูรณ์อยู่นะ แต่ว่าดินแห้งมาก มัวแต่ดูแต่สวนผัก <laughs> ดอกไม้ของเราก็เลยลืมดูเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆดู เนี่ย น้องหมาเกือบทำลายเลยนะอืม นี่ก็กะว่าจะ เอาดินเพิ่มนะคะเพื่อนเนาะ เอาดินเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพื่อน เดี๋ยวจุ๊บก็ต้องไปซื้อดินนะคะ ดูรากเขาก็กำลังจะงอกมาใหม่นะคะเพื่อนนี่ รากเขา แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ดอกสวยมากนะคะเพื่อน ซื้อมากระถางละร้อย ซื้อมาสามกระถางนะคะเพื่อนแพงมาก <laughs> เราต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจุ๊บพาพาไปดูไอ้ที่จุ๊บเพาะไว้นะคะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังแบบสวยเลย เดี๋ยวต้องหากระถางใหม่มาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นที่เพาะไว้เนาะ นี่เพาะไว้ ก็จะหากระถางมาให้เขานะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม เขากำลัง กำลังสวยนะคะเพื่อนนี่ นี่ ก็ ตอนนี้รู้สึกว่าแข็งแรงแล้วแหละ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวรอให้เขาโตอีกนิดนึง จุ๊บก็จะทำการตัดนะคะ ตัดให้เขาแตกกิ่งนะคะ แตกกิ่งออกมาหลายกิ่งนะเพื่อนๆ อย่างอย่างเงี้ย ก็เกือบจะพอตัดได้แล้ว ก็เดี๋ยวรออีกสักสองสามเดือนนะคะ เพื่อนให้เขาโตอีกนิดนึงนะคะ ตัดเร็วเดี๋ยวเขาจะไปก่อนนะคะ เพื่อนเนาะ อ้าว โอเคจ้า เดี๋ยวยังไงก็ เอ่อ ฝาก ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ใต้คลิปนะคะ ใต้วิดีโอนะคะ เพื่อนๆ ก็ใครมีอะไรที่แบบว่าคอยแนะนำให้นะคะเนาะ ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะจ้าเด้อ จุ๊บบ่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับปุ๋ย เอ้ย เอ่อ อย่างก็ชวนชมบันไดด้วยจ้าเนาะ ถ้าเป็นพวกผักพวกอะไรก็พอโอเคเนาะค่ะ สวนผัก อย่างถ้าเป็นไม้ดอกไม้ประดับจุ๊บก็ลำบากหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ